มองอะไรวะ
น้องพี่ขอลองสักสามเกียร์เดี๋ย
ก็มาดีครับ เหมือนแรงเหรอไอ้แวน
พามกลับสวัสดีนะครับผมก็เข้าสู่ช่วง review นะจ๊ะซึ่งวันนี้นะครับเรามีโอกาสพิเศษอีกแล้วได้มา review M-SLAZท่อคู่จริงๆจะเรียกว่า M-SLAZ ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าดูหน้านะหน้า Z1000 อีกแล้วโอเคก็มาพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะครับว่าชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อต้นครับ อายุ 21นะพี่
ชื่อต้น อายุ21นะพี่ <laughs> จริงไหมเนี่ย
จริง
21 21
หน้าผมแก่หน้าผมแก่
น่ารักน่ารัก มาก็วันนี้นะน้องต้นได้เสียสละเวลามาทำการ review ให้ช่องของเรานะครับก็อยากจะถามว่าได้ทำอะไรเกี่ยวกับคันนี้ไปบ้างแต่งตกแต่งอะไรบ้างที่มันเพิ่มจากเดิมขึ้นมานะแล้วก็อันนี้เป็น M-SLAZ ปีอะไรครับ
อันนี้อ่ะพี่มันเป็นปี 2017พี่เป็นรุ่น 2
ปี 2017 รุ่น 2 มันต่างจากรุ่นแรกยังไง
มัน รุ่นแรกคือมันไม่มีสีน้ำเงินพี่มันจะเป็นน้ำเงินขาว
อ๋อแค่นั้นเองใช่ป่ะ
ใช่
โอเคงั้นมา review ต่อดีกว่าโอเคเราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าก่อนแล้วกันเนอะ
ด้านหน้าก็จะมีตัวนี้เป็นชิวพี่
เป็นชิวนะ
เป็นชิว
เป็นชิวของ
มันมา5ชิ้นนะพี่ตัวเนี้ย
5ชิ้นคือยังไงวะ5 ชิ้น
ใช่ มีอันนี้ แล้วก็มีกาบฉลาม
อุ้ยกาดฉลามอ๋อ
แล้วก็มีตัวอกตัวนี้เสริม
ตัวนี้นะ
ใช่พี่
นี่มาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
สองฝั่งเลยนะ
ใช่พี่
แล้วตรงไหนต่อ 1 2 3อ๋อ
อันนี้ 5ชิ้นเลยพี่ ก็ กาบ2 อก 2
กาบ 2 อ๋อราคาเราบอกได้ไหมว่าเท่าไหร่
อันนี้ตอนนั้นผมซื้อมาอยู่ 1,590 พี่มันช่วงโปรโมชั่น
1,500แต่ได้ตั้ง5ชิ้น
ใช่พี่
โหแม่งคุ้มมากคุ้มโคตรโคตรนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็จะมีเป็นหน้ากากเป็นตัวZ1000ตัวเก่าอะพี่
นี่
แต่อันนี้ลายมันจะเยอะเพราะว่าเพิ่งโดนชนมา
อ๋อทำไมมันเหมือนมดเลยวะ
แล้วยัง มดอะไรพี่
มดเอ็กอะ
อ๋อ มันเป็นหน่วยไอ้หน้าปลาดุกตัวเก่าอะพี่
คล้ายๆนี่นะเดี๋ยวให้ดู
แล้วก็มีเป็นฟรีประหลอดด้วย
อ๋อเดี๋ยวให้ดูข้างๆนิดนึง จะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดไฟให้ฟังหน่อย เงียบเงียบอีกแล้ว ไม่เปิดให้ดู
อ๋อเปิดไฟให้ดู อ๋อโอ้ยตามไม่ทัน
<laughs> นี่นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อลืมไปเปิดไม่ติดต้องสตาร์ทรถก่อน
อ๋อไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นไฟหรี่ปะ
ใช่พี่เป็นไฟหรี่แค่เล็กๆให้ดูพี่ให้ดู
อ๋อ โอ้สับตาอันนี้ไฟสูงนะครับให้ดูด้านข้าง ไงให้ดูไกลๆนี่ มันก็จะทำให้ดูแบบดุขึ้นใช่ไหม
ใช่พี่
พี่ว่ามันดุขึ้นโคตร
มันเหมือนว่ามันจะ soft ลงจากไอ้ไฟสีขาวอะพี่
แล้วก็มีฟิล์มประหลอดข้างในใช่ไหม
ใช่พี่เป็นฟิล์ม
มันเห็นจากเดิมปะการมองอะไรเงี้ยมันต่ำกว่ามันยังไง
มันจะ slope ไฟลงมาหน่อยนึงอะพี่
อ๋อหน่อยนึงจากที่เราเห็นแบบกว้างๆมันก็อาจจะแคบมานิดนึงอ๋
ใช่พี่ ถ้าเป็นใส่หน้ากากนี้นะพี่แล้วถ้าใส่ฟิล์มตัวเนี้ยมันทำให้
อ drop ลงมาอีก
ใช่ไฟมัน drop ลงมาหน่อยนึง
อ๋อแต่ก็เห็นอยู่เพราะว่าปกติมันเป็น
แต่ก็สว่าง
LED อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ก็ตาแตกอยู่แล้วอ่ะแล้วก็อันนี้โช้คคือเราไป wrap มาหรือว่าไง
เป็นสติกเกอร์พี่ตัวเนี้ย
อ๋อเป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์
ทำเองมะเนี่ย
อันนี้ให้ร้านทำพี่
อ๋อ เดิมมันสีทองใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออันนี้เรามาในโทน
น้ำเงินพี่น้ำเงินทั้งคัน
น้ำเงินเลยทั้งคันเลยนะครับนะก็มีหน้าเป็นคาร์บอนหน่อยหนึ่งนะโอเคแล้วก็บังโคลนเดิม
ใช่ครับพี่บางคนเดิม
ก็มีสติกเกอร์พี่เล
ใช่พี่เลซ่าเลสซิ่ง
ล้อเดิม
ล้อเดิมพี่แต่ทำสีล้อแต่ไม่ได้ล้าง
<laughs> ไม่เป็นไรช่างมันเราอย่าไปพูดสิ
แล้วก็มีเป็นเป๊กล้อ
เป็นล้อนะสองฝั่ง
ใช่พี่แล้วก็มีตัวล็อกสายน้ำมันของลิโซมา
เนี่ยเหรอ
ใช่พี่
เราล็อกเพื่ออะไรอ่ะ
ตอนแรกอะพี่มันจะมีเป็นของเดิมที่มันอยู่ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ
แต่ผมว่าผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้มันให้ดูสวยอะพี่
อ๋อ
แล้วก็ไล่น็อตไทเท
มันดูสวยแล้วก็เป็นสายถักของเอิญ
ครับ
อ้าวเฮ้ยแป๊บนึงแล้วอันนี้มันแตกหรือว่าอะไรวะเนี่ย
อันไหนพี่อันนี้ผมงัดพี่
อ๋องัด
งัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดเฮ้ยมาแล้วก็ข้างในเป็นกาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำก็สี
น้ำเงินพี่
น้ำเงินอีกโอ้โหข้างในมึงยังน้ำเงินเลยอ่ะทำไมถึงชอบสีน้ำเงินขอถามกัน
ถ้าให้พูดนะพี่แต่ก่อนอะผมชอบโดเรมอน
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢。
เฮ้ย
จริงจริง
จริงจริงไหมเนี่ย
จริงจริงพี่จริงชอบโดเรมอนเลยเอาสีน้ำเงิน
แล้วตอนนี้ชอบปะ
ก็มันไม่ได้ดูนานแล้วพี่
อ๋อไม่ได้ดูนานแล้วคือเหตุผลหลักๆเลยคือชอบดูโดเรมอน
แต่โดเรมอนเป็นสีฟ้า
อ๋อเรามานอกเรื่องไปแล้วเรา review ต่อนะแฮน
แฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์ทรงเดิมพี่แต่เป็นสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอีกแล้วอันนี้แฮนด์ทรงเดิมเหรอ
ใช่พี่เป็นทรงเดิม
เรา
เปลี่ยน
ได้หมุนองศาอะไรอย่างนี้บ้างปะ
นี้ผมหมุนออกไอ้หมุนเข้ามาหน่อยนึง
อ๋อหมุนเข้ามาหน่อยนึงใช่ไหมตุ๊กตาแฮนด์ก็ของเดิมนะ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกน็อตอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นพวก
ไทเทพี่
ไทเทหมดเลยนะมันจะได้เข้ากับสีรถใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคแล้วก็ปลอกแฮนด์
ของโดมิโนพี่
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ผมไม่ได้ทากาวไว้
อ๋อนะแล้วก็ประกับ
ประกับเดิมพี่อันนี้
ของเดิมเหรอ
ใช่พี่ของเดิมหมดเลยตัวนี้
ถ้าทำไมของเดิมไม่เหมือน R15 วะเพิ่งสังเกตนะเนี่ย แล้วก็
ไอ้ก้านคลัตช์ CRG
การคัด
แล้วก็ไล่น็อตไทเท
อีกแล้วนะจ๊ะ
ปั๊มอะดรีนาลีนเบอร์17พี่
อันนี้นะเบอร์17
ใช่พี่
ใช้ดีไหมตั้งแต่ใช้มา
โอเคพี่ใช้ดีแต่มันไม่ได้เบรกแบบกระทันหันแบบไอ้นั่นเลยพี่มันจะค่อยๆ slow
ถ้าของเดิมเนี่ยแม่งจะกึกเลยใช่ไหม
กึกเลยพี่หน้าทิ่มเลย
ใช่
น็อตอุกกระจก แล้วก็จะมีเป็นไอ้ตัวล็อกตัวกระปุกเบรก
ตัวแล้วก็ผูกเบรกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งแม่งไม่โฟกัส
แล้วก็เป็นพวกน็อตไทเท
แล้วก็สวิตช์ off run
ของโดมิโนพี่
โดมิโน่นะ อันนี้อะไรเนี่ย
ไฟผ่าหมากพี่
อ๋อติดมาเพิ่มใช่ป่ะเป็นสไลด์เดิมๆไม่มีนะ
ใช่ครับ ใช่พี่
เรื่องชุดขโมยแฮนด์อะไรงี้ก็จบนี่กระจกนี่เอาไว้ใส่กันตำรวจโดยเฉพาะเลยใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่เบาๆเลยพี่
<laughs> เดี๋ยวตำรวจเข้ามาให้
เกม
เดี๋ยวเกมนะตลาดที่นี้ตำรวจลงบ่อย
ใช่
โอเคมาแล้วก็ในส่วนของพวก fairing อย่างเมื่อกี้เราได้บอกว่ามันมีตัวนี้เพิ่มมา
ใช่ครับ
แล้วตัวเนี้ย
อันนี้จะเป็นตัวแค่ปิด ช่องลมอะพี่แค่เป็นของแต่งเฉยๆตรงนี้มันจะไม่มีอย่างงี้ใช่ไหมพี่แล้วมีแค่ตะแกรงข้างใน
ตอนแรกมันเป็นยังไงอะ อ๋อ ตอนแรกมีแค่ตะแกรงข้างในไอตัวนี้ก็คือตัวปิดตัวเติมเข้าไป
ใช่พี่ ใช่ครับ
เอาใช้อะไร 3M เหรอ
ใช่ครับไอทางร้านเขาติด 3M มาให้เลย
สองข้างเลยใช่
แล้วเราแค่เอาใช่ครับแล้วเขาเอาแค่มาติดเพิ่มเฉย
แล้วก็อันนี้ก็ยึดกับ
ๆยึดกับไอตรงเฟรมตัวเนี้ยพี่ ของ S-Class ตรงนี้เลย
อ๋อ ของเดิมมันจะมีรูยึดอยู่ใช่ป่ะ
ใช่พี่
ก็ถือว่าเท่ไปเลยนะครับแต่ว่านี่เป็น
คาร์บอนพี่
คาร์บอน
คาร์บอนแท้
เนาะเงาวิ้งเงาวิ้งนี่ขนาดนี่ล้างรถไหมยัง
ไม่ได้ล้างพี่เช็ดอย่างเดียว
<laughs> เช็ดอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ล้างไม่ทันกระทันหันจริงๆแล้วก็เป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้างไม่ทัน ตัวฝาน้ำมันแต่งพี่
ฝาน้ำมันแต่ง
ปกติอ่ะผมเจอในปัญหาในกลุ่มคือ
คือ
กุญแจหัก
อ๋อกุญแจหัก
ใช่ผมก็เลยแต่ของผมมันไม่ได้หักนะพี่เปลี่ยนเพื่อเอามาเป็นแบบให้มันสวยเฉยๆถ้าอย่างเงี้ยพอไปเติมมันปุ๊บเรากดลงปุ๊บ
อ๋อเวลาแบบ อ๋อ อ๋อแค่นี้เลยใช่ไหมเราไม่ต้องใช้อันนี้กุญแจเลย
ใช่ แต่พอเราไปจอดข้างนอกเราต้องหาอะไรบังไว้
ใช่
จะมีคนแกล้ง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวคลิปออกไปอ่ะใครเจอคันนี้นะครับแกล้งได้เลย
ไม่เจอหรอกพี่
นะ หยอกหยอกหยอกเอาทำไมไม่เจอ
เดี๋ยวผมเก็บไว้บ้าง
อ่ะเกียร์โยง
อันนี้มันเป็นของ ไลเกอร์พี่
ไลเกอร์
เป็นของทางร้านที่เขาผลิตมาร้านนี้อยู่มันอยู่ตรงจรัญ 9/2 นะพี่
ก็เป็นสี
น้ำเงินพี่
อีกแล้วนะครับฝั่งนี้น่าใช้กว่าเพราะมีแสง
แล้วก็เปลี่ยนกระปุกน้ำมันมาไว้ข้างนอกปกติมันอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ปกติอยู่ข้างในนะ
แต่เดี๋ยวรอมันมีงาน X Speed เดี๋ยวผมจะซื้อของริโซมามาใส่
สวิงอาร์มทำไมมันเป็นรูอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้ผมเอาไอตัวที่มันเหมือน เน็กไทออกพี่มันเหมือนเน็กไทเลยอะพี่ตัวเนี้ย
คือยังไงวะมันเป็นแค่ตัวปิดไว้เฉยๆใช่ไหมอ้าวแล้วเอาออกทำไมอ่ะ
ก็ไอตัวเนี้ย ใช่ ก็ไปทำคาร์บอนนะพี่แต่มันใส่ไม่ได้ตอนนั้น
อ๋อ
มันติดเกียร์โยง
อ๋อ ก็คือไม่ใส่แม่งเลยใช่ไหม
ใช่พี่หาปัญหาไม่ใส่กันเลย
ซะงั้น
เดี๋ยวรอซื้อเกียร์โยงใหม่มาเปลี่ยน
แล้วก็ข้างในเห็นแอบเห็นโช้คแวบๆโช้คก็สี
น้ำเงินพี่
น้ำเงินอีกแล้วนะครับผม
ตอนแรกช่วงนี้มาเป็นสีส้มอันนี้จะเป็น sub tank หลอก
sub tank หลอก
ใช่
คือไม่ใช่ของแท้
ใช่ครับของแท้ตอนนั้นสู้ราคาไม่ไหวพี่อันนี้ถ้าให้พูดก็พูดเลยพี่ ได้ฟรีมา
ได้ฟรีมาด้วย
รุ่นพี่เอาให้มา
ก็เลยเอามาติดเลย
ใช่
อันนี้ก็เป็นสาย สายหลอกเข้าไปข้างในฮะ
หลอกเหมือนกันพี่ก็หลอกไอ้นี่หมดเลยแต่โช้คตัวนี้ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งพี่เวลาคนซ้อนท้ายอ่ะใครนั่งไปอ่ะจุก
เพราะว่า
แข็งพี่
อ๋อมันแข็งใช่ไหม
และอันเนี้ยถ้าสมมติพี่ดูข้างหน้าข้างหน้าผมจะยกสูงมากมันขึ้นมาถึงโช้คนี่เลย
อ่าฮะปกติมันไม่ได้ขึ้นมา
ปกติมัน จะลงไปอีกหน่อยหนึ่งแต่อันเนี้ยคือข้างหลังอ่ะผมไม่ได้ปรับโช้ค
อืม
คือโช้คมันจะเตี้ยลงแต่แข็งอนาคตผมก็จะเปลี่ยนเป็นของหน้า
อืม
O-ring แท้เลยพี่
อ่ะแล้วก็มาดูส่วนที่เด็ดจัดๆเลยนะครับผมเป็นท้าย Z800 ใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้เป็นท้าย Z800
โหนี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ M-SLAZ ท้าย Z800 ตอนแรกก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันมีด้วยเหรอนะก็วันนี้ก็เอามาให้ดูกันเลยนะว่ามันมีนะ
ครับ
ปกติจะเห็นแบบเป็น CBR 150 Z 250 Z 300อะไรอย่างนี้อันนี้ M-SLAZ เรียกได้ว่าแต่งข้ามค่ายกันเลยทีเดียวไหนไม่พูดไม่ดูตัวเองเลยเนี่ย <laughs> กูว่าใส่ fairing ZX เรามาถามกันหน่อยว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ย
ครับผม
มันทำยังไงถึงจะได้มาหรือว่าเราต้องตัดตรงไหนอะไรตรงไหนบ้าง
อันนี้เหรอพี่ไม่ต้องตัดเลยพี่คือทางร้านที่ร้านนั้นเขาก็มี M-SLAZ เหมือนกันพี่แล้วเขาก็เอารถเขาอ่ะเหมือนหล่อขึ้นมาใหม่
เป็นแบบขึ้นมาใหม่เลย
ใช่พี่หล่อขึ้นมาใหม่
ก็คือ M-SLAZ สามารถสมมติว่ามีพี่มี M-SLAZ เนี่ยเราซื้ออันนี้มาแล้วเราใส่ได้เลยใช่ป่ะ
ใส่ได้เลยพี่
อ๋อไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะ
ไม่ต้องแปลงเลยพี่
ราคาเท่าไหร่
ก็อยู่ที่3,200พี่
3,200นะซื้อมาคือใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยพี่
เป็นงานปั้น
ใช่อันนี้เป็นไฟเบอร์กลาสพี่ จะไม่ให้พลาสติกธรรมดา
ถือว่างานใช้ได้อยู่นะครับ
อ้าว
งานเนียนเลยคือเขาให้ Undertail มาด้วยหรือเปล่าหรือว่าใช้ Undertail เดิมเนี่ยตั้งแต่เนี้ย
อันนี้เหรอพี่
เนี่ยชิ้นเนี้ย
อ๋ออันนี้เดิมพี่
อ๋อคือ
ก็จะมีแค่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้แล้วก็สองข้างนี้แล้วก็อันนี้
อ๋อนี่นะครับให้ดูคือมันลงตัวมากๆเลยนะแต่จริงๆ M-SLAZ เดิมๆเนี่ยมันจะตูดมันจะสั้นประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
นี่ประมาณนี้นะไหนขอเปิดไฟให้ดูหน่อยนี่โอ้โห มันก็คือ Z800 เลยนะ <laughs> มองหลังเนี่ย
ลองกดเบรกดูพี่
ลองกดดู ย้ำดู อ๋อเบรกจะติดตรงกลางด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ไฟเลี้ยวอ่ะ
มันจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะพี่
อ๋อเป็นตาแมว นี่นะครับ โอเคแสบตาแล้วกูเริ่มแสบตาแล้วนี่นะครับก็ใครเจอก็ทักได้นะชื่อต้น
ได้ครับพี่
โอเคแล้วก็นี่เป็นไงท่อคู่ดูกันเอาเองท่อคู่ จับจัดนี่มาทั้งคอเลยใช่ไหม
มาทั้งคอเลยพี่จะเป็นคอของงาน PR2 และเป็นคอบอมด้วย
นี่นะครับสปอนเซอร์กูเถอะนะหยอกหยอกหยอกเป็นคอท่อของ PR2 นี่นะครับไล่มาตั้งแต่นู่นเลยนะตั้งแต่คอท่อนู่นเลยนะ
ใช่พี่เป็นคอฟูมาเลย
ปึ๊บมานี่ปึ๊บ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 แล้วก็มาตัดตรงนี้
ใช่ครับ
แบ่งตรงนี้เป็น2ท่อน
ใช่
ตรงกระเดื่องทดแรงนะแบ่งเป็น2ปึ๊บแล้วออกมานี่ท่อนี่เราใช้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่
สองฝั่งเป็นนะครับ
เป็น Akrapovic 18 นิ้ว
18 นิ้วนะครับนี่นะยาวๆยาวๆเลยสวยๆเลยบอกให้
เป็นสีไดมา
นะ แล้วก็เรื่องคอท่อเนี่ยบอกเลยว่า PR2 ขึ้นชื่อเรื่องคอท่ออยู่แล้วนะครับเพราะจริงท่อแต่ละรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ามันก็มีความต่างของเสียงคอท่อก็มีนะครับคอท่อบางคอท่อเนี่ยมันก็เสียงไม่เพราะแต่ว่า PR2 เนี่ยยอมรับจริงๆเพื่อนๆก็คงจะอยากจะได้ฟังเสียงเปิดให้ดูหน่อยต้องเปิดให้ฟังสิ นะครับขออนุญาตไม่เบิ้ลเท่าไหร่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในตลาดนะครับเดี๋ยวตำรวจจะลงนะครับ <laughs> นี่นะครับอันนี้รอบเดินเบา นะ บอกเลยว่าเสียงแน่นๆเลยแน่นมาก
เอาไอ้นี่หน่อยหนึ่งก็ได้พี่มันไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ หน่อยนึงหน่อยนึง โหแน่นแน่นมาก โอเคพอ อันนี้ก็คือเสียงนะ
อ่ะพี่ดูพ่อให้ด้วยนะ
ทำไมไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเกมพี่
<laughs> แล้วก็เป็นคาร์บอนตรงนี้บางคนคาร์บอนตัด
ใช่พี่
แต่ว่าสภาพค่อนข้างที่จะเละ
โดนน้ำมันเบรกเลย
โดนน้ำมันเบรกนะครับ
แล้วก็มียางมิเชลเลอร์
ยางมิเซเลอร์นะหน้าหลังใช่ไหม
ใช่พี่หน้า 110หลัง104
เป็นไซส์ ก็จะทำให้ดูใหญ่ขึ้นต้นสูงเท่าไหร่
170พี่ ผมเหรอพี่สูง175พี่
ขอคล่อมให้ดูหน่อย <laughs> รถตัวเล็กไปเลยวะรถเล็กไปเลยวะ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินวนดูรอบๆแป๊บนึง
เนี่ยปกติถ้ายกหน้านะพี่ ปกติขามันต้องลอยกว่านี้แต่อันนี้คือท้ายมันสั้นท้ายมันไอ้เตี้ยลง
นะก็ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้วสำหรับคันนี้ หมดหรือยัง
หมดแล้วเหรอพี่
น่าจะหมดแล้วนะโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่อยากติดตามน้องต้นเนี่ยก็เดี๋ยวทิ้งเฟซไว้ด้านล่างหรือว่าใครที่สงสัยเรื่องอะไรอะไรยังไงเนี่ยก็ไปถามน้องเอาเองนะครับผมนะ
ผมทำ YouTube ด้วยนะพี่
จริงเหรอ
ใช่
YouTube อะไร Super Blue
ซุปเปอร์บู
นะ by ต้น หมีโคโลกใช่ไหม
ใช่พี่แต่พิมพ์คำว่า Super Blue ไปอย่างเดียวพี่
โอเคเดี๋ยวฝากไว้ด้านล่างนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยทำช่องแนวไหน
แนวรถเลยพี่
แนวรถเลย review อะไรอย่างงี้ปะ
ก็มี review บ้างแล้วก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบบทำแบบเต็มร้อยนะพี่เพราะว่าติดเรียนเยอะ
ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้านล่างน้องต้นอายุ21นะครับผมไม่ได้โกงอายุนะ <laughs> สักพักกูโดนต่อยนะ
เขาบอกแล้วโตเขาบอกแล้วไงโตไปไม่โกง
<laughs> เฮ้ยมีนาฬิกาปะเนี่ยขอยืมหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ยถ้าผมไม่ทำใครจะทำเฮ้ยเดี๋ยวช่องบิน
<laughs> เฮ้ยวินแน่นอน
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆแล้วก็ขอบคุณน้องต้นที่เสียสละเวลามานะหวัดดีใคร
สวัสดีพี่ไง
เอาไม่หวัดดีท่านผู้ชม
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> อย่าลืมติดตามอันนี้ด้วยบูซุปเปอร์บู
ซุปเปอร์บูพี่
ซุปเปอร์บูนะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ see you อย่าลืมครั้งหน้าทำอะไรเนี่ยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปโอเค <coughs> เทยังรอยัง
หล่อแล้วพี่
รอแล้วฮะโอเคมา